อย่างเงี้ยถูกเห็นไหมฮะ
ถูก 160,000 เองลูกค้า
เปิดอยู่160,000นะครับ ตัวนี้ Highlander 170,000 140,000 รีโวคันนี้นะครับ180,000นะครับ180,000 นะครับเป็นรุ่น
177,000 180,000
J นี่ Spark หัวเดียวนะครับเปิดอยู่110,000เปิดอยู่120,000นะครับแล้วก็อย่างเงี้ย120,000อันนี้เครื่องดีเซลนะครับ 120,000นี่
ครับ อะไรพี่นาวาร่าเหรอ
146อันนี้เปิดอยู่แสนกว่าบาทครับไม่แรงแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์ประมูลครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ครับวันนี้นะฮะรถทั้งหมดเกือบ600คัน
ใครๆก็ประมูลได้ครับ ใช่เยอะมากครับ
600 คันนะครับ อย่างเงี้ยถูกเห็นไหมฮะ
ถูก
เปิดอยู่160,000นะครับ
160,000 เองลูกค้า
ภาษี66ต่อภาษี1ปีนะครับเปิดอยู่166ไม่รวมแวตนะครับไม่รวมค่าดำเนินการ
ครับ ครับ
เบ็ดเสร็จก็ไปน่าจะเกิน 200,000 หรือก็2ต้นๆนะครับเครื่อง 2.5 ตัว S นะครับตัวรถปี 14 ยางปี 2023 แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมานะครับเลขไมล์อยู่ที่
ครับ เปลี่ยนมาแล้ว
201,000นะครับเป็นเครื่องดีเซลแต่คันนี้นะครับมีโดนหน้าเป็นรถเกรด D นะครับนี่เพจยิงใหม่ด้วย
อืม
นะครับยิงใหม่ ดูง่ายๆครับอันนี้เราไม่มานั่งโกหกกันฮะบอกชนเราบอกชนแต่ว่ามันไม่หนักอันนี้เก็บมาสวยหน้าร้านขายอยู่34 35อยู่นะตัวนี้นะครับปี14แต่ดูแลไม่หนักฝากระโปรงเดิมนะครับนี่
ครับ
X Series ตัวเก่านะครับตัวนี้ Highlander 170,000ถ้าราคานี้ต้องเป็นออโต้เท่านั้นถ้าเป็นแมนนวลจะแพงมากคันนี้ปี
177,000
2011 ครับ Super Titanium ตัวสุดท้าย อีกหนึ่งคัน140,000รถ Mazda BT 50 Pro นะครับ High Laser เป็นเครื่อง
ครับ
2.2 เป็นร
ไม่ 100,000ครับปี 14
ถ ที่เป็นไฟขาวแล้วนะครับถ้าเป็นตัว
อ่า
12 13 ไฟมันจะส้ม140,000โคตรถูกหน้าร้านขายอยู่27นะครับ27
อืม
รีโวคันนี้นะครับ180,000นะครับ180,000 นะครับเป็นรุ่น
180,000
J Smart Cab
ตัวแคป
2.4J นะฮะคันนี้เปิดอยู่ 180,000ปี
ครับผม
17 2.4J นะครับคันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับหน้าร้านก็ต้องมีคันนี้ต้องมีเลข3
ใช่ค่ะสามกลางค่ะสามปลายปลายปลาย
3กลาง โอ้นี่ขนาดไม่มีล้อนะ
อืม
เราก็ไม่มี นี่ Spark หัวเดียวนะครับเปิดอยู่110,000 2015นะครับคันนี้เป็นเครื่อง
ห้า
2.5
หัวเดียว
DDI เป็นตัว S นะครับหน้าร้านขายอยู่ 290,000นะครับ
ใช่
290,000อันนี้4 ประตู
แต่หน้าร้านนี้แพงกว่า
320,000นะครับ นี่ไม่เกิน150,000กระบะแคปแต่ต้องเก็บงานหน่อยนะมีเก็บสีหน่อยเปิดอยู่120,000นะครับอันนี้แต่รถกลับสีมามันก็ถูกมันก็ตามราคามันนะครับแล้วก็อย่างเงี้ย120,000อันนี้เครื่องดีเซลนะครับ120,000
ครับ Okay. รีโวครับตอนเดียว
ใช่120,000หัวเดียว
อืม
แล้วก็อ่ะนี่เลย
อะไรพี่นวราชเหรอ
นี่ 146ไม่เกินแต่ถ้ารวมค่าดำเนินการมันก็เกินแหละแต่ว่ารถเป็นรถใหม่นะครับได้ปีใหม่เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันคุณพี่นะตัวนี้ได้เลยนะครับ 2018 เนี่ย
อ่า ก็ได้อยู่แต่ได้ไปต้องไปเก็บงานหน่อยนะ
ต้องมีเก็บสีฝั่งนี้นะครับรถไม่หนักนะครับพี่นะภาษี66นะครับ
อืมอืม ครับผม
หรือจะเป็นตัวนี้นี่หน้ายักษ์ก็จะเป็นหน้านี้เห็นไหมครับนี่
ไฟแบบเบิ่ม
ใช่นี่เขาเหมือนเขี้ยว
ใช่
แหลมลงมานะครับสองข้างนี่เขาเรียกว่าหน้ายักษ์หรือหน้า
ใช่
VN อันนี้เป็นเกรด C ครับไม่ชนนะเป็นตัว Prerunner นะครับตัวนี้หน้าเดิม ดูว่าหน้าแท้หรือหน้าแปลงมานี่ฮะเพจตัวนี้สำคัญลูกค้านี่ต้องดูนะครับเป็นรถปี 08 08 เป็นไปได้ครับ 3.0 นะครับ E 3.0 E นะครับ Prerunner นะครับ
Prerunner ตัวสูง
3.0 E อันนี้เปิดอยู่แสนกว่าบาทครับไม่แรงแล้วนะครับเปิดอยู่แสนกว่าบาทนะครับตัวนี้
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน
สยามอินเตอร์การประมูลหรือ SIA
มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน
มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
เกือบ 10,000 คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ SIA ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า 30,000 ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร 02-119-7111 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้